ยอดอะ เออ ร้อยเหงือกเลย ปลาไม่ดิ้นเลย
สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูวิธีการหาปลาของคนท้องถิ่นของประเทศซูดานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะหาปลากันโดยวิธีใดนะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นการเตรียมการอยู่นะครับ ดูๆ แล้วก็เหมือนเบ็ดหลาวบ้านเรานะครับ ต่างกันที่วิธีการหาปลาเท่านั้นครับ โดยทางประเทศซูดานนั้นใช้วิธีการลากครับ โดยให้เชือกนั้นหรือดวงเบ็ดนั้นขนานกับพื้นให้มากที่สุดครับ ให้ถึงโคลนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้ว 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 อุ้ย หลุดว่ะ เมื่อกี้อะ หลุดตัวหนึ่ง ต่อดิ โอ้
ติดท้องมัน
มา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 
Good, good,
มามา
ปลาดุก ปลาดุกท้อง
มันก็บ่ดิ้น
ดิ้นยังได้เบ็ดกี่คอเหรอ
โอ้
เผือก
มันจอดเลยพี่
โอ้ ดูดูดู
ดูไม่จับ ดูไม่จับ
ดูจับปลา ดูวิธีการจับปลา
เฮ้ย มันร้อยเหงือกเลยว่ะ
ร้อยเหงือกเลย
บ้านเขาเป็นไง พอเขาไปจับอะ ต้องจับหลายนี่เห็นป่ะเอ็ม หลายหัว
มันต้องจับคนหนึ่งปลดคนหนึ่งอะเนี่ย
ยอด
มันรู้ว่าปลาติดมันปักไม้เลย
โอ้ มันตึกเลย เฮาแหเลย บ่เหลือ หมดบ่อ
โห คนไทยละสูบน้ำออกนี่ จับหมดเลี่ยม มาเว้ย มาเลย เตรียมป๋อง
มา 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 มาเร็ว
เฮ้ย ไปเอาป๋อง เอ็ม ไปเอาป๋องมา
สุดยอดดีๆ วะ
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้
ไซส์ใหญ่ ไซส์โล
ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่
โชว์ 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 โชว์
เหลืองเลยเนาะ
หัวนี่
โอ้ ตัวใหญ่เลย นี่ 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 ถัง ถัง
เนื้อถังนะ
โอ้
ดูตามมันดิ มัน
ปลาไม่ดิ้นเลย โอ้ย
ร้อยเหงือกเลือดออก
เออ ร้อยเหงือกเลย ปลาไม่ดิ้นเลย
ไกลน้ำลง
โชว์ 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 โชว์
โอ้ แล่นลงไปก็มีมัน
เนี่ย เออ บอกโชว์มันรู้จัก
รู้ เกี่ยวท้อง
อ่ะ
โอ้
ไป ไป
และนี่ก็คือผลงานของเด็กๆในวันนี้นะครับ โดยเราขอซื้อปลาจากเด็กๆ เพื่อนำมาประกอบอาหารในราคา 5,000 ปาวครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90 บาทนะครับ เด็กๆชอบใจมากครับ ไม่เคยได้ตังค์เยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ